คุณกำลังปวดหัวกับมือถือ Smartphone ที่ความจุตัวเครื่องกำลังใกล้จะเต็มหรือเต็มไปแล้วหรือเปล่า ถ้าใช่คุณดูคลิปนี้เลยแหละครับ ผมจะมานำเสนอวิธีเพิ่มความจำง่ายๆในเครื่องคุณ โดยเฉพาะสาวก iPhone เนี่ย ไปชมกันเลย มาดูวิธีแก้ปัญหาหน่วยความจำในเครื่องเต็มกันดีกว่า อย่างแรก ลบ cache ไฟล์ในอินเทอร์เน็ต สำหรับคนที่ใช้ iPhone iPad รู้หรือไม่ Safari ก็เก็บข้อมูลไว้เยอะเหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปร้านได้เลยที่ตั้งค่าเลือก Safari แล้วก็กดล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์ ส่วนชาว Android ใครที่ใช้ Google Chrome บ่อยๆ เนี่ย ก็ไปกดเคลียร์ที่ Google Chrome เลยครับ สอง ลบ cache ไลน์ เข้าไปลบ cache ของ ไลน์ เลยนะครับ เนื่องจากปัจจุบันหลายๆคนก็ใช้ ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่งภาพ วิดีโอคอล ต้น สาม เพิ่ม เอส ดี card สำหรับชาว iOS iPhone เนี่ย จบเลยไม่สามารถเพิ่มได้ แต่ชาว Android ก็ซื้อมาใส่สะดวกดี เอาไว้เก็บรูปเก็บวิดีโอ สี่ สำรองข้อมูลไว้บนบริการคลาวด์ถ้า iOS ก็มี iCloud ฟรี แต่ก็แค่ ห้า จิกเท่านั้น สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ตามแพ็กเกจที่เพื่อนๆเลือก ส่วนชาว Android ก็มีให้บริการหลายค่ายเหมือนกัน iOS ก็ใช้ได้นะ เช่น Google Drive เป็นต้น สุดท้าย ล้างเครื่องคืนค่าโรงงาน วิธีเพิ่มพื้นที่มือถือและแท็บเล็ต สุดท้ายเลยและง่ายที่สุดเนี่ย แนะนำก็คือคืนการตั้งค่าเป็นค่าโรงงาน แต่ก็ต้องทำการสำรองข้อมูลไว้ที่เครื่องเสียก่อนนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ผม
Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว